พรุดินนาแหล่งเรียนรู้ผู้สร้างปราชญ์ สร้างอนาคตของชาติให้สดใส เกียรติประวัติพรุดินนาเกลิกเกลียงไกล ศักดิ์ศรีและความภูมิใจทรนงชูธงขาวแดง
โรงเรียนบ้านพรุดินาตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลพรุดินา อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สอง บ้านพรุดินา หมู่ที่ สาม บ้านเขาสามหน่วย หมู่ที่ ห้า บ้านด่าน หมู่ที่ หก บ้านใส่ใน และหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านช่องเสียด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน บริหารจัดการศึกษาโดย นายสุรศักดิ์หนูพยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุดินา และนางสาวชื่นจิตมาศชาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุดินา โรงเรียนบ้านพรุดินาได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณภาพ มุ่งพัฒนาการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม สู่มาตรฐานระดับสากล ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรมีการบูรณาการในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ควบคู่ไปกับความรู้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการใช้ทักษะชีวิตที่ดี โรงเรียนจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีการติดตามผลการดำเนินการ เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียนและชุมชนต่อไป โรงเรียนบ้านพรุดินาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิด หลักปรัชญา นำทางในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม Pruna System เป็นกลไกในการขับเคลื่อนในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ P Participation การมีส่วนร่วม สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา R Relationship สานความสัมพันธ์ U Unity ความสามัคคี ประชุมทบทวนวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา และร่วมกันออกแบบการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง D Development พัฒนา ดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง I International ความเป็นสากล N Navigate ตรวจสอบ ประเมินสถานการณ์ นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน N Network เครือข่าย การนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เปิดเวทีนำเสนอผลงาน เสวนาทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน A Achievement ความสำเร็จ เผยแพร่ผลงานการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ภาวะผู้นำของผู้บริหาร โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานความพอเพียง สู่ความสำเร็จ ภายใต้ มีความรู้คู่คุณธรรม ผ่านศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านพรุดินามีการบริหารจัดการที่นำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร ผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบูรณาการหลักคิด และการบริหารงานไปสู่งานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไป ครู ครูโรงเรียนบ้านพรุดินาร้อยละร้อย มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง รวมทั้งมีความรู้ความสามารถในด้านวิทยากร การพัฒนาครูแกนนำ และนักเรียนที่เป็นภาคีเครือข่าย สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยฝึกและปฏิบัติจริง สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านพรุดินา มีนักเรียนแกนนำจำนวน สามสิบ คน และนักเรียนร้อยละร้อย มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีความสามัคคี มีวินัย มุ่งมั่นในการทำงาน ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านพรุดินา มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน ให้คำปรึกษา สนับสนุนในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ การระดมทุน รวมถึงการประสานงานความร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมโรงเรียนบ้านพรุดินนา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และมีสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา และมีสถานที่ที่ให้การบริการชุมชนในการศึกษาหาความรู้ในแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่มีสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัย แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านพรุดินาได้ดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แสดงให้เห็นถึงความลุ่มลึก รอบด้าน มองการไกล และเป็นความยั่งยืนยาวนาน ประกอบด้วย สิบ ฐานการเรียนรู้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ลีลาภาษาศาสตร์ กลุ่มสาระภาษาไทย ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดอย่างสร้างสรรค์ การใช้ภาษาและความคิด รู้จักการวางแผนการทำงานร่วมกับสมาชิก ปรับประยุกต์ใช้ความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เกิดการใช้ภาษาที่ถูกต้อง นักเรียนค้นพบความรู้ด้วยตนเองผ่านการเรียนรู้ จากการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หนังสือ คู่มือ และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ สอง ฐานการเรียนรู้เครื่องแกงสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ทักษะการคิดคำนวณ การจินตนาการ การรู้จักการแก้ปัญหา การคิดอย่างเป็นระบบ การวางแผน และการคาดคะเน ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้อัตราส่วนเครื่องแกง สาม ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักเพื่อชีวิต กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีความตระหนักถึงการใช้ปุ๋ยหมักธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มอินทรีย์วัตถุแก่ดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ช่วยปรับสภาพแวดล้อม ช่วยถ่ายเทอากาศในดินได้ดี ไม่เป็นอันตรายต่อดิน ถึงแม้จะใช้ปริมาณมากติดต่อกันนาน รู้คุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ปุ๋ยเคมีที่โรงเรียนและที่บ้านของนักเรียน นำความรู้ที่ได้รับสู่การปฏิบัติจริง ทำให้เกิดการลดการใช้ปุ๋ยเคมีที่โรงเรียนและที่บ้านของนักเรียน ทั้งยังทำให้โรงเรียนสะอาดปลอดภัย ผลงานการนำเศษใบไม้มาใช้ในการทำปุ๋ยหมัก สี่ ฐานการเรียนรู้ เด็กยุคใหม่ ฉลาดใช้ ฉลาดออม ฉลาดลงทุน กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออมเงิน และการลงทุน การใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า โดยการสร้างองค์ความรู้ผ่านสื่อโซเชียล อาทิเช่น TikTok YouTube สร้างองค์ความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า ฐานการเรียนรู้เกมกีฬาพื้นบ้าน กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา ผู้เรียนได้ฝึกการสังเกต ไหวพริบ และการใช้เชาวน์ปัญญา ฝึกวินัยและการเคารพต่อกติกา ฝึกความอดทน ฝึกความสามัคคี ฝึกความซื่อสัตย์ ฝึกความรับผิดชอบ ทำให้สุขภาพจิตดี มีอารมณ์สุนทรียภาพ สามารถนำการเรียนรู้ในฐานเพื่อนำไปสร้างประโยชน์ให้กับตนเองในชีวิตประจำวันเพื่อให้สุขภาพดี หก ฐานการเรียนรู้ปลาทูนึ่งหน้างอคอหัก กลุ่มสาระการงานอาชีพ ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดอย่างสร้างสรรค์ การนำทักษะการทำอาหาร การแปรรูปอาหาร มาใช้ในการสร้างสรรค์สูตรต่างๆในการทำปลาทูนึ่ง รู้จักการวางแผนการทำงานร่วมกับสมาชิก ปรับประยุกต์ใช้ความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ สร้างอาชีพให้กับนักเรียน สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ให้แก่นักเรียนและครอบครัว เจ็ด ฐานการเรียนรู้สู่งานอาชีพการตัดผม กลุ่มสาระการงานอาชีพ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ ให้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ผู้เรียนได้มีทักษะการประกอบอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และต่อยอดในการประกอบอาชีพของนักเรียนและชุมชน แปด ฐานการเรียนรู้ ดนตรีพาเพลิน กลุ่มสาระศิลปะ ผู้เรียนมีทักษะด้านดนตรีที่หลากหลาย ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก และก่อให้เกิดทักษะในการคิดอย่างสร้างสรรค์ รู้จักการวางแผนการทำงานร่วมกับสมาชิกในวง ปรับประยุกต์ใช้ความรู้จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เกิดผลการเสริมสร้างทักษะทางด้านการแสดงอย่างสร้างสรรค์ที่สามารถนำเผยแพร่สู่สาธารณชนได้อย่างมีศักยภาพ ส่งเสริมความสามารถพิเศษให้กับผู้เรียนได้มีความสามารถต่อไป เก้า ฐานการเรียนรู้ Happy is enough กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ผู้เรียนเกิดทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการหลักความพอเพียง โดยใช้กิจกรรมแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สิบ ฐานการเรียนรู้ ลูกเสือส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญในการสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน ผู้เรียนมีความมุ่งมั่นประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ สามารถร่วมกันดูแลรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นพลเมืองไทยที่มีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมตามบทบาท หน้าที่ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านพรุดินามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาเครือข่าย มีการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ชุมชน โรงเรียนบ้านพรุดินามีกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน และหน่วยงานภายนอก ในการสนับสนุนและเป็นส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการสนับสนุนกิจกรรมโครงการต่างๆในโรงเรียน เช่น โครงการห้องเรียนการต้านทุจริต ครูแด จากสถานีตำรวจภูธรคลองท่อม กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House กิจกรรมเกษตรอำเภอ การปลูกป่า กิจกรรมพัฒนาชุมชน กิจกรรมทางศาสนา ผู้นำชุมชนอำนวยความสะดวกในการปรับภูมิทัศน์ เพื่อให้สถานศึกษาพร้อมในการต้อนรับบุคคลในการเข้ามาศึกษาดูงาน จากการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านพรุดินาได้เป็นที่ยอมรับในด้านการบริหาร ทั้งภายในสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ จนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยอมรับ เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ชุมชน ภาคีเครือข่าย เห็นคุณค่ายอมรับและให้ความร่วมมือ ขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รางวัลที่โรงเรียนได้รับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการรับรองมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสุรศักดิ์หนูพยัน ได้รับเกียรติบัตร เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนดีเด่น การจัดประกวดนวัตกรรมหลักสูตรท้องถิ่นที่เป็นเลิศ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งหลักสูตรท้องถิ่น หนึ่งโครงงานฐานอาชีพ ตามโครงการพัฒนาหลักสูตร และการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเสริมสร้างผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นายสุรศักดิ์หนูพยัน ได้รับโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัล ผู้บริหารทรงคุณค่าอำเภอคลองท่อม เนื่องในงานวันครูอำเภอคลองท่อม เด็กหญิงสุนิสาเมตตาโสภาวัน ได้รับเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศ การประกวดกล่าวสุนทรพจน์ เรื่อง รักษาชาติและความเป็นไทย ไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะทางด้านการพูด บรรยายธรรม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประเภทหญิง โครงการจัดงานมาฆบูชารำลึกจังหวัดกระบี่